สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่แอ๊วนะคะที่พาลูกๆนะคะกลับเมืองไทย ในรอบ 6 ปีนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่แอ๊วพาลูกๆกลับบ้านไปหาตากับยายนะคะ ตื่นเต้นมากค่ะ ลูกๆแอ๊วทุกคนตื่นเต้นมาก แล้วก็มาดูกันค่ะว่าการเดินทางของพวกเรา จะเป็นยังไงในการกลับเมืองไทยครั้งแรกในครั้งนี้ ตามไปดูเลยค่ะ
Going on a holiday, going on a holiday,
ค่ะ และตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในสนามบินแมนเชสเตอร์แล้วนะคะ และตอนนี้ก็ ลากกระเป๋าเพื่อไปทำการเช็คอินโหลดกระเป๋าเข้าเครื่องนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ
Yourself in Orange One in-flight entertainment system.
Exciting.
Yeah!
Continue to stay connected after takeoff. Use your personal devices with our Wi-Fi sponsored by your digital food and beverage menu.
Still talking.
Cabin crew, armed doors for departure and cross check.
Mama? That's funny.
It's fun.
Yeah. That's funny. Whoa! Wow, I can see everything in the world. All the lights of God. Everything. Everything is good. Wow. Wow. Yeah! Yeah! Wow. We going!
ตอนนี้เราถึงประเทศกาตาร์สนามบินโดฮาแล้วนะคะ เบนจี เบนจามิน เครื่องบินลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะ อเล็ก อเล็ก เบนจี ตอนนี้แอ๊วกับครอบครัวก็กลับมาถึงประเทศไทยอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ และตอนนี้แอ๊วขอตัวกลับไปพักผ่อนแล้วก็กลับบ้านไปเจอกับพ่อกับแม่ แล้วเจอกันที่บุรีรัมย์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้อเล็กซ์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 แล้วเบนจามิน สวัสดีค่ะ เฮ้